พระอุโบสถสีม่วงกับความสวยงามอลังการมากด้วยความประณีตวิจิตรงดงามโดยผลงานฝีมือของท่านเจ้าอาวาสและที่นี่คือวัดกลางคลองวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับหรือที่หลายคนเรียกกันว่าวัดสีม่วงเป็นวัดที่มีพระอุโบสถที่มีความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใครเมื่อเข้ามาภายในนะครับจะพบเห็นความวิจิตรสวยงามในทุกมิติทั้งผนังเสาพื้นและการตกแต่งต่างๆโดยความมุ่งมั่นตั้งใจของพระประหลัดเอกลักษณ์อาภัสโรท่านเจ้าอาวาสที่ได้ลงมือสร้างสรรค์ออกแบบตกแต่งภายในด้วยตนเองที่มีทั้งเทคนิคปูนปั้นกระจกสีเรซินรวมไปถึงเทคนิคต่างๆซึ่งใช้เวลานับสิบปีกว่าจะเสร็จสมบูรณ์โดยมีการใช้สีม่วงเป็นสีหลักด้วยเป็นสีที่สื่อถึงความสงบร่มเย็นมีการตกแต่งเพิ่มเติมสีสันทีละเล็กละน้อยพื้นโบสถ์ที่เป็นเสมือนบ่อปลารวมไปถึงบริเวณโดยรอบให้มีความวิจิตรงดงามรับกับแสงไฟจนมีความสวยงามตระการตาจึงทำให้พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมชมความสวยงามกันอย่างไม่ขาดสายใครอยากมาชมความสวยงามนะครับสามารถแวะมาชมได้และสามารถร่วมบุญสร้างโบสถ์ให้เสร็จสมบูรณ์กันได้ที่วัดกลางคลองวัฒนารามตำบลเจ้าเสด็จอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา